เกษียณเกษมสุข วันวานที่ภาคเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ มุทิตาคารวะ ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา อำเภอดอนตาล
อาศัยห้องเรียนตามศาลา
วันที่ สามสิบ กันยายนของทุกปี ในทางราชการ นับเป็นวันสิ้นปีงบประมาณ และสำหรับข้าราชการที่มีอายุครบ หกสิบ ปี ยังถือเป็นวันแห่งความทรงจำอีกวันหนึ่ง เพราะจะเป็นวันสุดท้ายของการเป็นข้าราชการ
ครูยึดจรรยา
ชีวิตของข้าราชการครูนั้นเป็นชีวิตที่ต้องทำหน้าที่ในการเป็นเรือจ้าง พร่ำสอนลูกศิษย์ให้เป็นคนดี เป็นผู้มีความรู้ ในการจะประกอบสัมมาชีพเลี้ยงตน ซึ่งถือเป็นหน้าที่อันยิ่งใหญ่ การที่ข้าราชการครูท่านใดได้ครองตน ครองคน ครองงาน จนถึงวันสุดท้ายแห่งการเสียสละนี้ นับว่าทุกท่านเป็นผู้ชนะ ในเส้นทางชีวิตอย่างแท้จริง
ลาละเด้อคำว่า
คุณงามความดีที่ทุกท่านได้ทำไว้ให้กับงานการศึกษาของชาติมีมากมาย เป็นที่ประจักษ์และยอมรับของสังคม จนเกษียณอายุราชการอย่างสมเกียรติภูมิความเป็นครู ด้วยความเสียสละตรากตรำ วิริยะอุตสาหะและอดทน จารึกไว้ในใจชนรุ่นหลังสืบไป
ลายคลามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลี ที่มา
ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาอำเภอดอนตาลที่เกษียณอายุราชการวันที่ สามสิบ กันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ดังนี้ หนึ่ง นายพงศักดิ์ จันทพันธ์ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโพนสว่าง เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาดอนตาล ท่านเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสอง บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้าที่โรงเรียนบ้านป่าไร่ ตำบลเฝ้าไร่ อำเภอโพนพิสัย จังหวัดหนองคาย และย้ายมาอยู่โรงเรียนบ้านโพนสว่าง หก มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รวมอายุราชการ สามสิบเจ็ด ปี เจ็ด เดือน เจ็ด วัน
ครูรุ่นลายคลามวางชอกเสียทีภูมิใจอีหลี
สอง นายสิริพงษ์ ปิยวิบูลย์กุล ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านภูผาหอมพัฒนา เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาดอนตาล ท่านเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสอง บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ที่โรงเรียนบ้านภูผาหอมพัฒนา ตำบลนาสะเมง อำเภอดอนตาล จังหวัดนครพนม อายุราชการ สามสิบเก้า ปี สาม นายสุภวัฒน์ บำรุงสวัสดิ์ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนโพไซ เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาภูผาเทิบพัฒนา ท่านเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหนึ่ง บรรจุเข้ารับราชการ เมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ที่โรงเรียนบ้านหนองกระยัง ตำบลนาสะเมง อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร และย้ายมาอยู่ที่ปัจจุบัน วันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า รวมอายุราชการ สามสิบ ปี
ความหลังครั้งก่อน
สี่ นางสมผ่องอุ่นเมือง ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชนดอนตาล เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาดอนตาล ท่านเกิดเมื่อวันที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหนึ่ง บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ที่โรงเรียนบ้านโป่งโพน อำเภอมุกดาหาร จังหวัดนครพนมขณะนั้น ย้ายมาอยู่ที่ปัจจุบัน หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า อายุราชการ สามสิบเก้า ปี สิบเอ็ด เดือน สิบเก้า วัน ห้า นางศรีสุภาปาวง ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชนดอนตาล เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาดอนตาล ท่านเกิดเมื่อวันที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสอง บรรจุเข้ารับราชการ เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ที่โรงเรียนบ้านโคกพัฒนา ตำบลนาสะเมง อำเภอดอนตาล จังหวัดนครพนม ย้ายมาอยู่ที่ปัจจุบัน เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ รวมอายุราชการ สามสิบเก้า ปี สี่ เดือน นางพิสมัยจันงาม ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านนาม่วง เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาดอนตาล ท่านเกิดเมื่อวันที่ ห้า มกราคม สองพันห้าร้อยสอง บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ที่โรงเรียนบ้านโคกสว่าง ตำบลเหล่าหมี อำเภอดอนตาล จังหวัดนครพนม ย้ายมาอยู่ที่ปัจจุบัน สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง อายุราชการ สี่สิบเอ็ด ปี หนึ่ง เดือน เจ็ด นายเสกสิทธิ์ ซาภู ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนนาสะเมงวิทยา เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาดอนตาล ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพั พันห้าร้อยสอง บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบหก ที่โรงเรียนบ้านนาทม ตำบลป่าไร่ อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร ย้ายมาอยู่ที่ปัจจุบัน เก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสอง รวมอายุราชการ สามสิบหก ปี สี่ เดือน
ผ่านมา อกเอ่ยใครจะ
แปด นางอุมาพร ศรีตัดสูง ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านนายาง เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาภูสะดอกบัว ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยสอง บรรจุเข้ารับราชการ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ที่โรงเรียนบ้านนาคำน้อย อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร ย้ายมาอยู่ที่ปัจจุบัน สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ อายุราชการ สี่สิบ ปี หก เดือน เก้า นางบุปผา แควนลุส ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านบากสอง เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาภูสะดอกบัว ท่านเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยสอง บรรจุเข้ารับราชการ เมื่อ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ที่โรงเรียนบ้านห้วยทรายสอง ตำบลป่าไร่ อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร ย้ายมาอยู่ที่ปัจจุบัน สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด อายุราชการ สามสิบเจ็ด ปี สี่ เดือน
สร้างกำแพงกันภัย พวกหนูซึ้งในความดีที่ครูให้มา แรงรัก
สิบ นางสวัยนนทพจน์ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านนาป่ง เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาภูสะดอกบัว ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยสอง บรรจุเข้ารับราชการ เมื่อวันที่ สาม พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ที่โรงเรียนบ้านป่ง ตำบลป่าไร่ อำเภอดอนตาล จังหวัดนครพนม และอยู่ที่โรงเรียนนี้จนเกษียณอายุราชการ สี่สิบ ปี สิบ เดือน
นักเรียนประจักษ์ ว่าครูรักศิษย์ทุกคน แม้คุณ
สิบเอ็ด นายสมเพศวรวิเศษ ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านนาทาม เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาภูสะดอกบัว ท่านเกิดเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสอง บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหา สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ที่โรงเรียนบ้านนาทาม อำเภอดอนตาล จังหวัดนครพนม และอยู่ที่โรงเรียนนี้จนเกษียณอายุราชการ รวม สี่สิบเอ็ด ปี หนึ่ง เดือน
นะคุณครู ความดีที่ครูมีอยู่ ช่วยชูให้ครูสบาย
สิบสอง นายวีรศักดิ์โกษาแสง ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านหนองเม็ก เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาภูสะดอกบัว เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยสอง บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ที่โรงเรียนบ้านนาสะเมง ตำบลนาสะเมง อำเภอดอนตาล จังหวัดนครพนม และย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนปัจจุบันเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า อายุราชการ สามสิบเจ็ด ปี สี่ เดือน
ว่าครูรักศิษย์ทุกคน แม้คุณครูด่า
สิบสาม นางสุวจิตใจตรง ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนชุมชนโพไซ เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาภูผาเทิบพัฒนา ท่านเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสอง และบรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ที่โรงเรียนชุมชนโพไซ ตำบลโพไซ อำเภอดอนตาล จังหวัดนครพนม และอยู่ที่โรงเรียนนี้จนเกษียณอายุราชการ รวมอายุราชการ สามสิบเก้า ปี สิบ เดือน
ช่วยชูให้ครูสบาย
สิบสี่ นางกาดอัมพรชุ่มนาเสียว ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านนาโพ เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาภูผาเทิบพัฒนา ท่านเกิดเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสอง บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ที่บ้านนาโพ ตำบลกุดเชียงหมี อำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร ย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนปัจจุบัน เมื่อวันที่ หนึ่ง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า อายุราชการรวม สี่สิบ ปี สี่ เดือน สิบห้า นางราตรีโพคา ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านดง เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาภูผาเทิบพัฒนา ท่านเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสอง บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ที่โรงเรียนบ้านบาก อำเภอดอนตาล จังหวัดนครพนม ย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนปัจจุบันเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบสาม อายุราชการ สี่สิบ ปี สี่ เดือน
เพียงเราเป็นผู้สร้างสรรค์ ร้อยใจ รวมความรักมากลา
สิบหก นายวีรพลแก้วดี ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนสยามกลการสี่ เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาภูผาเทิบพัฒนา ท่านเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสอง บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพัน ห้าร้อยยี่สิบสอง ที่โรงเรียนบ้านแมด อำเภอคำชะอี จังหวัดนครพนม ย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนปัจจุบันเมื่อวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า อายุราชการ สี่สิบเอ็ด ปี สี่ เดือน สิบเจ็ด นายปิยพล นามหงสา ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนสยามกลการสี่ เครือข่ายคุณภาพการศึกษาภูผาเทิบพัฒนา เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสอง ท่านบรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด ที่โรงเรียนบ้านนายอ อำเภอดอนตาล จังหวัดนครพนม ย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนปัจจุบัน เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด อายุราชการ สี่สิบ ปี สิบเอ็ด เดือน
ร้อยใจ รวมความรักมากราบแทบ
สิบแปด นายสุเทพ การจันดา ตำแหน่งครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านเหล่าแขมทอง เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาภูผาเทิบพัฒนา ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยสอง บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยยี่สิบ ที่โรงเรียนบ้านเหล่าแขมทอง อำเภอดอนตาล จังหวัดนครพนม และอยู่ประจำที่โรงเรียนนี้จนเกษียณอายุราชการ รวมอายุราชการ สี่สิบสอง ปีเจ็ดเดือน
เบิกดวงดาวพราวนภาแต้มดวงตาเติมฟ้างาม ยามเมื่อเทียนสีทองงามส่อง
สิบเก้า นายถาวรสกุลไทย ตำแหน่งช่างปูน ชั้นสี่ โรงเรียนชุมชนดอนตาล เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาดอนตาล ท่านเกิดเมื่อวันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยสอง บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ที่โรงเรียนชุมชนดอนตาล และอยู่ประจำที่โรงเรียนนี้จนเกษียณ รวมอายุราชการ สามสิบ ปี สี่ เดือน
เทียนที่เรืองแสงส่อง
ยี่สิบ นายบุญนำ นาลงพรม ตำแหน่งช่างไฟฟ้าชั้นสี่ โรงเรียนบ้านโพนสว่าง เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาดอนตาล ท่านเกิดเมื่อวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยสอง บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า ที่โรงเรียนบ้านนาทาม ตำบลป่าไร่ อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร ย้ายมาอยู่ที่โรงเรียนปัจจุบัน ตำแหน่งช่างไฟฟ้าชั้นสี่ เมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า อายุราชการ สามสิบสาม ปี สอง เดือน
คือน้ำแรงของครูทุกขีดค่า
และ ยี่สิบเอ็ด นายปิ่นทองศรีบุญธรรม ตำแหน่งช่างไฟฟ้าชั้นสี่ โรงเรียนบ้านนาม่วง เครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาดอนตาล ท่านเกิดเมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยสอง บรรจุเข้ารับราชการเมื่อวันที่ หนึ่ง มิถุนายน สองพันห้าร้อยสามสิบสี่ ที่โรงเรียนบ้านนาม่วง อำเภอดอนตาล จังหวัดมุกดาหาร และอยู่ประจำที่โรงเรียนนี้จนเกษียณ รวมอายุราชการ ยี่สิบแปด ปี สาม เดือน
ทุกคำบ่นว่า คือความปรารถนาดี ใช้ความเมตตาปราณี คอยชี้หนทางเดินให้
ในวาระที่ทุกท่านจะอำลาชีวิตราชการในปีนี้
ร้อยเหนื่อยพันหนัก
ขอระลึกถึงคุณูปการที่ทุกท่านได้ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต
กลั่นเป็นรัก และห่วงใย เพื่อทำหน้าที่ยิ่ง
วิริยะ อุตสาหะ จนบังเกิดผลดีต่อวงการศึกษาตลอดมา
เป็นคนผู้ให้ วิชา
จักตราตรึงในความทรงจำของพวกเราไม่รู้คลาย
ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู
ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง ก้าวสู่เส้นทางชีวิตหมายเลข
แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้
หกสิบเอ็ด อย่างมั่นคง
ยังสู้ยังส่งเรื่อยมา
สืบไป
ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที ความภูมิใจมิได้อยู่ในพานไหว้ครู แต่อยู่ในวันที่รู้ ว่าศิษย์นั้นไปได้ดี เรือจ้างลำแกร่ง ยังพายสุดแรงที่มีพ่อพิมพ์แม่พิมพ์วันนี้ยังพิมพ์คนดีสุดแรงหัวใจ ทุกคนคือศิษย์ ตลอดชีวิตของครู ถ้อยคำชื่นชมเชิดชู ไม่ต้อง